นั่งพื้น แตกต่างว่าไงเว้ย แต่ก็ดีนะฟิลไม่แบบ
ต้องหาที่นั่งก่อนไม่งั้นไม่ไหวอะ
เบรกแล้วเหรอเนี่ย เบรกสามเหรอ
เบรกสามแล้ว
เราไปแอบภาพเบื้องหลังโปสเตอร์คอนเสิร์ตกันมานะอ๋อ
ต้องพูดเขานะเรื่อง
อ๋อให้เมาส์กันด้วยเหรอ
ยังอันนี้ยังไม่เมาส์อันนี้ต้องขอเมาส์
แล้วก็
ร้อนไลฟ์ไปอยู่ด้านหลังไป ปิดก่อนนะ
น่าเกลียดนะลูกนี้เขาให้ ถ้าเขาถ่ายเห็นขนจักรแล้เราจะให้พี่เขาติดขนจักรแล้ให้เพิ่ม
มันไม่ได้ช่วยให้ดูเซ็กซี่ขึ้นหรืออะไรเลยนะ
ให้ดูแบบเป็น Boyz II Men ดิ
นึกว่าตักเบียร์
ดูเป็นกอริลลามากกว่า
ให้มันแบบ ย้อยลงมาอย่างเงี้ยฟืบแล้วเอาว่า
แล้วก็น้ำไหลจังเป็น
ให้น้ำไหลเป็นสายอย่างเงี้ยนะเซ็กซี่
หิมะหินย้อย
ป้อนเหรอ
แล้วก็ถักเปียไว้อย่างเงี้ยนะ รอบแขน
เดี๋ยวมื้อต่อไปเป็นก๋วยเตี๋ยวนะ
ใครที่ถ่ายคลิปไว้นะครับที่ไม่ใช่วิดีโอไปออกด้วยพูดเมื่อกี้ ถักเปียเนี่ย
มันปอง
พิธีกรของชมเบื้องหลังการโปรแกรมไปแล้ว
ไม่รู้จะเมาเรื่องอะไรอ่ะ ไม่ให้เมา
อันนี้คือเมาส์เรื่องอะไรอ่ะ
เขา เกี่ยวกับ
ร้อนถ่าย
ชีวิตประจำวันเงี้ยเหรอ
ที่แบบ ประจำวันสักเรื่องก็ได้อย่างเป็นคนชอบ
ถ่ายมุมร้อนนะครับ ปิดไฟก่อน
ขอถ่ายภาพ
เมาส์ไปเยอะแล้วเนี่ยไม่รู้ว่า
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ครับ
เอ็ก
มันเมาส์ไปแล้วอ่ะ
เมาเรื่อง
ไอเรื่องซิกแพคแต่กี้ด้วยอาจจะพูดช่วงเมื่อกี้ มันตากมันไปก่อนแล้ว
โจโจ้ซังแหละสมัยเรื่องโจโจ้ซังมีไหมหรือว่า
สมัยโจโจ้ซัง
เออหรือว่าเรื่องชีวิตประจำวัน การกิน
ทำไมอ่ะ
การอะไรอย่างเงี้ย
การกิน
กำลังจะไม่ให้
เป็นเรื่องตลกหรือว่าเรื่องทุเรศทุเรศหรือว่าเรื่อง
เรื่องตลกตลก
ช่วยรักษาภาพพจน์กันหน่อยก็ดี
ถ้าเรื่องตลกไม่ค่อยมีทุเรศอะไรเยอะ
พี่นัทถ่ายรายการอะไรนะ
ได้ดูป่ะเมื่อวานน่ะ
ไม่ได้ดูเลย แพทชอบโทรมาถามเขาว่าได้เผาพี่นัทว่าอะไรยังไม่มีอะไร
มีท้ายทอย
อ๋อ
ใครโทรมาให้ถามนะ
พี่ให้
อ๋อ
ที่มันเห็นในเปิดดูในเว็บมีแบบว่า
แล้วซ้ายโดด
ไปค้นกางเกงในพี่เขาดูด้วยเหรอ
กล้องก็ใส่ตามมาสอง
เอาเหรอ
อย่างเงี้ยใช่ไหม
กระโดดปะ
อืม
โดดเลย
ใส่เลยอ่ะที่เขาเอากางเกงในมาใส่เลยอ่ะแบบอะไร
ใจโดดได้ไหม
ยี่ห้ออะไรนะ
นอกบูนะหมู
พีเค
อ๋อห้ามกระโดดไปเลย
เควินคาย สู้เราไม่ได้
ได้ไปแล้ว3-2แล้ว
โซ่
โดด
3 ตัว 100
เกลียด
แล้วเขาเอาตัวยานยานโชว์ในรายการแบบ ดึงกลางสัก
โอ้โหป้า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 
อ๋อพร้อมครับต่อนะครับ
น่ากลัวมากเลยครับเอาเลยฮะ
ถามดาวดาวมันจะโดดปะถ้าใส่
อะไรนะคะ
จะเปลี่ยนฟิลเตอร์มันจะโดดบางทีมันออกสีเหลืองก็เลยเปลี่ยนตัวเป็นขาวก่อน ไม่เป็นไรมันเปลี่ยน
ถ้าใช้นิ้วเท้าได้ด้วยเนี่ยก็จะ
โดดโดดปะ
อ๋อไม่เป็นไร
เอามา
เปลี่ยน
มัน
ด้วยแล้ว
มุมแล้ว
เป็นมุมไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กล้องคนละหลอด
ไม่เป็นไรนะคนละสีไม่เป็นไรนะ
ค่ะค่ะเป็นมุมคนละสีไม่เป็นไร
เอา3-2ปะ
จับหรอ
พร้อมครับ เทสครับ
ครับพี่
ห้า
4 3 2
กลับมาคุยกันต่อนะคะแต่เรื่องการถ่ายโปสเตอร์เป็นไงบ้างสำหรับการถ่ายโปสเตอร์รู้สึกจะง่ายมากๆเพราะแค่หลับอย่างเดียว
ครับผม
ก็ไม่ง่ายเลยนะกว่าจะผ่านก็หลาย take เหมือนกัน
ไม่ไม่ไม่ ไม่ง่ายนะ
จริงเหรอแค่นอนเนี่ยนะ
อืม
ไม่ไม่เพราะว่าด้วยความเหมือนจริงไงต้องก็หลับจริงเลย
อ๋อ
หลับจริงเลยปุ๊บแล้วมัน ถ่ายก็เสียไปเยอะมากเพราะว่าพอหลับจริงปุ๊บน้ำลายมันยืดออกมา น้ำลายย้อยแล้วมันมีคราบน้ำลาย
อ๋อ
เขาก็เลยไม่ได้ไม่ผ่านพี่นัทเวลาหลับก็ปากก็จะบึนๆหน่อย
ไม่ คือที่น้ำลายย้อยนี่เพราะฝันถึงอะไรก็ไม่รู้นะครับ
ของกินหรือเปล่าอะไรอย่างงี้เออ
ฝันหวานครับผม
อ่า
พี่นัทก็จะมีบางทีแบบว่า
อะไร
ภาพหลุดแบบตอนเผลอตาจะเหล่ๆนะครับเวลาหลับ
ยังไง ไม่ใช่ละ
ตาเปลือกตาจะขึ้นมานิดนึงอะไรเงี้ยล้อเล่นมันก็คือแบบเหมือนเราหลับอะไรเงี้ย
อืม
เป็นไหม
เป็นเตียงเล็ก
แต่บางทีหลับแล้วมันยังดูแบบไม่อิ่ม
เออ
ไม่ happy ไม่อะไร
ๆที่ถ่ายดูเหมือนเตียงใหญ่นะแต่ความจริงเตียงเล็กนิดเดียวเล็กกว่าโต๊ะนี่เหมือนเราต้องแบบเอาหัวแค่
บ้าจริงอ่ะ
จริง
แค่เนี้ยนะ
เล็กมีครึ่งเดียวด้วยแค่แบบช่วงบน
เหมือนแบบมีแค่หมอนกับเนี้ยเห
ไม่ใช่
ช่วงบนคือเราหลับไปแต่ช่วงล่างคือ
รอ
อีกครึ่งหนึ่งขาลอยอยู่
เราต้องใช้กล้ามขาของเราเนี่ยพยุงตัวของเราไว้ เพื่อการทรงตัวลองคิดภาพเอาดูแล้วกัน
เตียงจริงก็ไม่มีนะครับ
จริงปะเนี่ย
เออจริง
โอ้เพราะว่า
เป็นการถ่ายที่ยากลำบากวันนั้น
ไม่ ในรูปเนี่ยมันดูเหมือนกับนอนหลับอยู่จริง
นอนหลับฝันหวาน
ๆอืม
ๆไม่แล้วเวลาลองถ่ายเล่นว่าเวลาหลับอะไรเงี้ยเหมือนแบบคนก็จะชอบนอนแต่ชอบแบบแอปไงแอปว่าแบบยิ้มอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือมันดูแบบธรรมชาติมากจริง
จริงเหรอไม่ใช่จริงๆมันเป็นอย่างนี้ครับผมอย่างนี้นะฮะโต๊ะก็จะอยู่นี้อย่างนี้ครับผม แล้วคือมันจะเตี้ยกว่านี้ไงแล้วเราต้องเก่งอะไรเงี้ยคือมันยากมาก
อ๋อ
ก็ถ่ายมาโอเคนะ
แต่ก็รูปสวยดีนะคะงั้น
แล้วก็ที่ unseen เลยเนี่ยคือภาพที่เอาเป็นขึ้นโชว์เนี่ยเป็นภาพแรกที่ถ่ายด้วย
อ่ะ
ฮะ
ใช่เขาบอกมา
ก็แสดงว่าไอ้ที่ถ่ายไปเยอะๆนี่คือ
อ๋อเหรอของแต่ละคนเลยเหรอ
ไม่คือแบบถ่ายไปประมาณ2 ชั่วโมงอ่ะแล้วก็สรุปเอาภาพแรกที่ถ่ายคือพี่ ยังไงอ่ะเขาบอกว่าภาพที่มันดูดีสุดแล้วอะไรเงี้ยคือตอนนั้นคือหน้าดำๆด้วยไงไม่ต้องรีทัช
เนี่ยแหละ เออ
ก็เลยแบบเฮ้ยไม่เป็นไร
จริงวะเนี่ย
คือเรียลิตี้ดีอะไรเงี้ย
อย่างนี้นี่เองแล้วมีอะไร
ไม่จริงๆแล้วนอกจากที่ถ่ายลงโปสเตอร์มันจะมีอีกอันที่เป็นถ่ายแบบเดี๋ยวคงจะได้เห็นในวันงานจริงอ่ะ
มันจะเป็นแบบว่าท่านอนเหมือนแบบนอนบนเสื่อ
มันจะเป็นท่านอนแบบหลายท่าอะไรเงี้ย
เราจะเป็นถ่ายมุมสูงๆลงมาปึ๊บ
ถ่ายจากข้างบน
นอนบนเสื่อแล้วก็จะมีแบบว่า
ก็จะเห็นใครนอนตะแคงใครนอนวิ่งใครอะไรเงี้ยก็จะเห็นหมด
มันจะมีท่านอนของแต่ละท่าแบบว่านอนเอา
อืม
มือไก่หน้าผากเอาอะไรนอนนอนตะแคงซ้ายตะแคงขวาอะไรเงี้ยนอนคว่ำ
แต่ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเหมือนเรื่องเขาเรียกอะไรเรียลิตี้เป็นแบบ
อืม
ใช่
นอนอยู่อะไรอย่างนี้
ใช่ใช่
แล้วก็ไม่ใช่แค่มีท่านอนธรรมดายังมี
อิริยาบถต่าง
prop ในนั้นด้วย
อืม
ปกติก็ไม่รู้ว่าพี่เขาจะให้มี prop เยอะก็เลยบอกพี่ ผมขอแค่เกมแล้วกันเพราะว่าก่อนนอนเนี่ยบางทีชอบเล่นเกมก่อนนอนเล่นปุ๊บก็มาวางไว้เกมตัวเดียวแล้วก็นอนพอถ่ายเสร็จปุ๊บ ตามพี่นัทถ่ายต่อไป พี่นัทนี่เขาเป็นคนที่ด้วยความที่ว่าเขาเป็นคนคิดเยอะนะฮะเป็นคนที่ พิถีพิถันทุกอย่างนะฮะ มีการเอาหนังสือแฮร์รี่พอตเตอร์เข้าไปนะฮะ
<laughs> ไม่บังเอิญวันนั้นมัน
ใน prop
เล่ม
ติดมือไปพอดีนะครับ
เล่มที่อ่านที่โจโจซังแน่ๆเลย
ในฉากนั้นด้วย
ใช่แล้ว
ภาษาอังกฤษใช่ไหม
เป็นภาษาอังกฤษหนังสือแฮร์รี่พอตเตอร์ไม่พอนะ
แฮร์รี่พอตเตอร์
ยังมี
อืม
อะไรอีกนะพี่
ถูกต้อง
ฮะ
โทรศัพท์มีโทรศัพท์ป้าบโทรศัพท์ป้าบนี่
ก็ก่อนนอนเราก็โทรคุยไง
โทรศัพท์ไม่พอ
เออ
อืมคนน้องคนนี้
ครับด้วยความที่ว่าเป็นพรีเซนเตอร์กรุงศรีแล้วพี่เขาคิดเยอะพี่ขอเครดิตด้วยครับพรีเซนเตอร์กรุงศรีป้าบวางไว้
บัตรรุ่นอะไร
บัตร
บัตรรุ่น
ทุกรุ่นออกมาหมดเลย
ไม่คือเข้าใจป่ะเพราะอะไรที่มันสำคัญเราก็อยากไว้ใกล้ตัว
เอาวางไว้ป้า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 มีเริ่มเยอะเริ่มเยอะเริ่มแบบเฮ้ย
อะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ
มีอะไร ฮะ
อ้าว
นี่
ทำกันเหรอกำลัง
เกิดอะไรขึ้น